ฝั่งนี้ ต้องมาทางเริ่มต้นลูก
ตัดเลย ตัดมาตัดตรงนี้ดิ มึงสลับกับกู ของมึงกระทงสีเทา
อธิษฐานขอก่อน เตอร์เตอร์ลอยพร้อมป้าเลย แอลลี่ลอยพร้อมกันเลยสามอันลูก เตอร์ไปต่อเลยเตอร์ รอพี่ลี่เร็วๆเอาไป เร็วๆ
ฮะ
เตอร์ต้องมาทางนี้สิลูก ไฟเตอร์ดับแล้ว
ของป้าไฟยังไม่ดับเลย
เตอร์มันเอาน้ำใส่ไฟเนี่ย
ไม่ของป้าไฟยังไม่ดับเลย
อันนี้ อ่ะ อันนี้ของไอรี่ เตอร์เตอร์อย่าไปทำของพี่เขา
เตอร์ไม่ไปที่ไหนไปแล้วหนูเตอร์
ไปทำแบบนี้
เตอร์ออกมาเตอร์เตอร์ของเขาแล้ว ตอนนี้มันว่าว
ตกไหมตกไหม พี่ดีทำไมของหนูพี่ดีเอาลงเลย
อันนี้ปลาด้วยเหรอ
น้ำมันแรง
โอ้ยได้ผัวใหม่ๆเร็วๆผัวใหม่ๆรวย
ตกไหมตกไหม
ๆเห็นไหมเห็นไหมไม่ร่วงเห็นไหมได้